สวัสดีครับ ชาว GZ และเพื่อนๆทุกคน วันนี้มาพบกับผมอีกแล้ว Mank Smile กับเกม Blade and Soul Revolution นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง การอัพสกิลของอาชีพ Kung Fu Master นะครับ พอดีด้วยที่หลายๆคนถามมาว่าพี่ครับอัพสกิลยังไง หรือน้องครับไอพลังแฝงเนี่ยมันอัพยังไงนะ เดี๋ยวผมก็จะมารีวิวคร่าวๆแล้วกันสำหรับแบบที่ผมคิดเองแล้วทำเองแล้วอัพอยู่ตอนนี้นะว่าผมจะอัพจากอะไรคิดจากอะไรดูจากอะไรนะในอาชีพของกังฟูนะครับผมเริ่มต้นเรามาดูที่สกิลกันก่อนแล้วกันนะ เคล็ดวิชา ซึ่ง สกิลเคล็ดวิชาพื้นฐานอันแรกเนี่ยมันจะแบ่งเป็น3อันมีท่าพื้นฐานมีท่าไม้ตายแล้วก็ท่าล็อกตัว ของผมเนี่ยจะอัพไอ้ท่าพื้นฐานเนี่ยส่วนใหญ่นะจะอัพที่เลเวล5เพื่ออะไรเพื่อปลด กระบวนท่า <coughs> แล้วคราวเนี้ย มันจะมีแค่บางอันที่อย่างเช่นอันเนี้ย มันไม่มีกระบวนท่าไม่จำเป็นต้องไปอัพมันก็ได้สำหรับบางคนนะสำหรับผมเนี่ยคืออัพ5ไปแล้ว แต่ว่าอย่างไอ้พวกเนี้ยเหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องไปอัพมันก็ได้แต่ว่าถามว่าถ้า point เราเหลือเราไปอัพมัน5ไว้ก็ดีนะ แต่ถามว่าจำเป็นไหมไม่จำเป็นแต่สิ่งที่จำเป็นก็คือไอ้พวกเนี้ย <coughs> ที่มันมีปรับใช้กระบวนท่าเนี่ยเราต้องอัพ5เพื่อปลด ล็อกมัน นะอันนี้5ตอนนี้เราจะพูดถึงวิธีการอัพสกิลก่อนนะยังไม่พูดถึง combo skill นะ ต่อมาท่าไม้ตายของผมจะอัพค่อนข้างเยอะจะเอาแต้มมาลงที่ท่าไม้ตายแต่ทางฝั่ง ulti เนี่ยค่อนข้างเยอะ แล้วก็จะมาลงที่สกิลที่โจมตีมี cooldown ค่อนข้างไว8วิเนี่ยอย่างอื่นมัน20วิเห็นไหม48วิ <coughs> ผมเลยมาลงที่สกิลที่ cooldown น้อยที่สุดนะ แล้วก็ส่วนท่าล็อกตัวอันนี้ผมไม่ได้ลงเพราะว่าด้วยที่ damage มันให้น้อยอยู่แล้วอาจจะมีบางสกิลที่ให้ damage เยอะมากเช่นสกิลนี้คือคูณ900เปอร์เลยเพียงแต่ว่าเมื่อเราใช้เนี่ยมันจะหลุดจากการจับ monster ที่เราเวลาเราจะขึ้นคอมอ่ะดังนั้นผมเลยจะไม่อัพแล้วก็ไม่ใช้นะ ดังนั้นเราจะยื้อเวลาให้เพื่อนมากกว่าที่เราจะทำ damage นะกังฟูเนี่ยเวลาลงปาร์ตี้ คราวนี้ วิธีการ combo เนี่ยผมจะต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าเราจะต้องเลือกฝั่งก่อนว่าเราจะเป็น Kung Fu Master เนี่ยเป็น tank หรือเป็น damage เพราะอะไรเพราะว่าให้เพื่อนๆดูที่กระบวนท่านะกระบวนท่าเนี่ยมันบางสกิลมันจะมี3กระบวนท่าสังเกตไหมว่าอย่างอันแรกมันคือให้มอบเอฟเฟกต์เลือดไหลซึ่งมอนก็จะเลือดลดไปเรื่อยๆเป็น15ในระยะเวลา15วินาทีเนี่ย แล้วก็เพิ่มเอฟเฟกต์ความเคลื่อนที่ด้วย อย่างของผมเนี่ยอันนี้ตอนนี้จะเลือกใช้ก็คือให้ลดพลังโจมตีที่ผมได้รับลงเมื่อใช้สกิลนี้นะ10วิเอ้ย15วิ 10% แต่ถามว่าผมรอซื้ออันเนี้ยอันนี้ก็คือการกระโดดเข้าไปแล้วทำให้ศัตรูล้มหรือน็อกดาวน์ แล้วก็จะต้านทานจำกัดการเคลื่อนไหวด้วย นั่นก็คือการมอบเอฟเฟกต์อมตะนั่นแหละให้เราช่วงระหว่างที่เราใช้ skill นี้กระโดดเข้าไปก็จะไม่โดนขัด ซึ่งอันเนี้ยผมจะใช้อันนี้ แต่ว่าต้องหาก่อนวิธีหาสมุดคัมภีร์พวกนี้หาจากไหน อย่างอันเนี้ยเราสามารถกดดูได้เลยช่องการทางได้รับเนี่ยช่องทางได้รับเนี่ยได้จากอะไรได้จากราคาเหล่าทัพกับได้จากบอส field field ไหนล่ะเนี่ยมันก็จะบอกเลยว่าแผนที่ทุ่งกว้างซูเย่ก็ทุกอันเลย ทุกบอสเลยเราสามารถ drop ได้นะ เช่นเดียวกันเราต้องไล่ดูทุกอันเนี่ยว่าเราจะไปถ้าไปสายแท้งก็ต้องดูดเลือดลดพลังป้องกันถ้าไปสายโจมตีก็ต้องเพิ่มเน้นพลังโจมตีความเสียหายหรืออาจจะเป็นอมตะอย่างอมตะเนี่ยแทงได้หรือโจมตีได้เหมือนกันอย่างอันเนี้ยมอบเอฟเฟกต์อ่อนแรงให้ศัตรูคืออะไรอ่อนแรงคือการเจาะเกราะมันจะเจาะเกราะให้เรา ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวผมดูก่อนนะกี่เปอร์เซ็นต์ มันจะมอบเอฟเฟกต์อ่อนแอไม่แน่ใจว่ามัน 3% คาดว่าผมจำไม่ได้ว่ามัน 3% หรือเปล่าแล้วก็ stack ได้ทั้งหมด5ครั้งก็คือ 15% นะ ถ้าจำไม่ผิดคืออันนี้นั่นก็คือ ไอตัวกังฟูเราเนี่ยสามารถเจาะเกราะ monster ให้เพื่อนๆได้15 เปอร์เลยนะเนี่ยพวกนี้เราต้องไปนั่งดูว่ามันอัพอะไรบ้างแล้วเราควรจะไปหาคัมภีร์อะไรอย่างของผมเนี่ยก็ยังหาไม่ครบ สิ่งที่ผมได้มาได้คัมภีร์มาก็คือได้คัมภีร์เจาะเกราะมาเพิ่มอีก1อันดังนั้นกังฟูเราเนี่ยเราจะมี skill เจาะเกราะทั้งหมดเนี่ย3อันคือ1 skill หมัดจากอันนี้1 2 skill เตะรัวจากอันนี้2แล้วก็3คือ ulti อันนี้มอบเอฟเฟกต์อ่อนแออีก1ดังนั้นเป็น3 skill ดังนั้นเราอย่างที่บอกไปว่าเรา stack ได้5ครั้งใช่ไหมครับทำให้เอฟเฟกต์เนี่ยมันอยู่เป็นเวลาอยู่ตลอดเวลาได้แค่เราต้องเลี้ยง skill 3 skill เนี้ยให้ได้อยู่เนื่องต่อเนื่องกันให้ได้ตลอดเวลาแล้วก็ stack ให้ได้5ครั้งตลอด stack ก็คือการสะสมทบจาก3เปอร์เป็น6เปอร์เป็น9เปอร์เป็น15เปอร์ประมาณนี้นะ คราวนี้มันก็จะเข้าไปในเรื่องของ combo ส่วนใหญ่ที่ผมจะใช้เนี่ย ผมจะเปิดด้วย skill กระโดดเข้าไปก่อน หลังจากนั้นเนี่ยมันจะมี2อย่างแล้วแต่ว่าผมจะรีบขนาดไหนถ้าผมรีบผมจะกระโดดเข้าไปปุ๊บแล้วผมก็จะหมัดข้าง แล้วก็เตะเยี่ยวตัวแล้วค่อยกลับมาหมัดรัวแล้วก็เตะสูงแล้วก็เตะรัวเพื่อเจาะอีกรอบหนึ่งเป็นรอบที่2แล้วค่อยมาเตะขัดขาถ้าสมมุติเราจะขัดนะส่วนไอ้หมัดทะลวงเนี่ยที่มันเป็น skill ขัดของฝั่ง stun น่ะ ผมจะไม่ <laughs> ค่อยใช้จะใช้ยกเว้นในกรณีที่เดททอยหรือคนอื่นขัดฟ้าเนี่ยเขาหมดผมค่อยใช้เพราะว่าเราต้องแบ่งหน้าที่กันดีๆแล้วเสร็จปุ๊บเราค่อยแปลงร่างมาเป็นไอ้ตัวไอ้เนี่ยท่าไม้ตายเนี่ยเราก็จะใช้ตามนี้เลยแล้วเราค่อยใช้ ulti จบอันสุดท้ายเพื่อเป็นการต่อขัดให้เราไอ้นี่ต่อไปให้ได้เรื่อยๆนะ คราวเนี้ยเพื่อให้เห็นภาพเดี๋ยวผมจะเข้าไปใน ไอ้นี่ให้ดูหรือเดี๋ยวผมไปตรงนี้ก็ได้ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมจะลองตีบอสดูนะ สมมติผมจิ้มที่บอสเปิดด้วยตัวนี้ เปิดตัวนี้ แต่เนี้ยในกรณีที่เรามีขัดอยู่แล้วเราก็ขัดแล้วก็เนี่ยเห็นปะมันจะขึ้น stack ข้างบน2 stack แล้ว เสร็จปุ๊บแปลงร่างเข้ามา buff คี หมุนหมุนแล้วก็ต่อยไปก่อนรอเวลาที่ buff stack ใกล้หมด พอมันเริ่มกระพริบ buff stack เริ่มกระพริบโอเคต่อมันก็จะเป็น stack 3อะไรประมาณนี้แต่อันนี้บอสมันค่อนข้างบางมันก็เลยตายไวนะ มันจะอารมณ์ประมาณนี้แหละต่อมาอันนี้เรื่องของ skill นะครับผมต่อมาในเรื่องของพลังแฝงพลังแฝงของผมเนี่ย ด้วยของผมเองผมไม่ได้ทำเป็นสายป้องกันผมก็เลยจะเลือกผมขอกลับไปที่ skill นิดนึง สายแท้งหรือสายป้องกันที่ผมกล่าวไปที่ผมบอกว่าไอ้กังฟูมันมีเนี่ยเพราะอะไรเราสามารถดึงบอสได้นั่นก็คือกระบวนท่าของอันนี้ มันเพิ่มอัตราเพิ่มคุกคามเนี่ย250 เปอร์ซึ่งถือว่าเยอะมากมันทำให้เราดึงบอสได้อยู่ในระยะเวลา10วินาทีตรงเนี้ย ดังนั้นถ้าใครอยากเล่นกังฟูสายแทงก็ลองได้นะแต่ต้องไปหาสมุดอันนี้มาก่อน สมุดนี้หาได้จาก สุสานทั่วไปก็คือลิงทั่วไปเนี่ยแหละไปฟาร์มจากมันจะ drop จากไอ้พวกหัวหน้ารองบอสต่างๆนะ คราวนี้มาดูพลังแฝงกัน พลังแฝงของผมอย่างที่บอกไปผมเล่นสายโจมตีผมเลยจะเน้นโจมตีแล้วคราวนี้ผมไม่ได้อัพไปเรื่อยๆแล้วรีเพื่ออัพใหม่ดังนั้นผมจะอัพไอ้ตรงเนี้ยช่วงแรกเลยช่วงเลเวลแรกๆเนี่ยผมอัพพอ10ปุ๊บพอเวล50มันปลดผมก็เลยมาอัพทะลุเกราะต่อเวล100มันเปิดผมเลยมาอัพโจมตีต่อเพราะอะไรผมจะทิ้งไอ้โจมตีเนี้ยอันแรกเลยเพื่อที่จะมาอัพหลังๆก่อนเพราะหลังๆมันเพิ่มเยอะกว่าสังเกตไอ้เนี้ยใช้800มันเพิ่มไปเท่าไหร่มันเพิ่มไปเกือบ20ใช่ไหมส่วนไอ้เนี้ย มันเพิ่มไปประมาณ9ซึ่งถ้าสมมุติเราใช้เยอะ ในปริมาณที่เท่ากันเนี่ยไอ้ตัวเลเวล100มันเพิ่มเยอะกว่า คราวนี้ทำไมผมถึงลงพลังโจมตีลงเจาะเกราะและ ลงคลิแต่ถามว่าทำไมคลิเนี่ย critical เนี่ยผมอัพแค่นี้แหละแล้วที่เหลือผมไปลงทะลุเกราะแล้วตอนนี้ผมกำลังจะลงโจมตีต่อเป็นเปอร์เซ็นต์ ถามว่าทำไมไม่อัพให้พวกนี้ให้มันตันก่อนเพราะว่าค่า status ของผมเนี่ยตอนนี้ผมค่อนข้างที่จะพอใจในเรื่องของการทะลุเกราะกับ critical และ critical ถามว่าผมอยู่ที่70 เปอร์อย่างเงี้ย เมื่อผมใช้ skill buff คีเข้าไปมันจะกลายเป็น100 เปอร์ทันทีดังนั้นอาจจะเป็นว่า100 เปอร์เนี่ยเวลาตีบอสที่เลเวลสูงกว่าตัวเองมันก็ยังไม่พอก็จริงแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยในตอนนี้พอแล้ว เพราะอะไรในอนาคตเนี่ยผมจะมี buff คีเพิ่มเข้าไปอีกถ้าผมหาสมุดได้นะก็คือตัวนี้1เพิ่มคีไปอีก15 เปอร์2ได้จาก <coughs> ไอตัวนี้ถ้าได้สมุดมาก็เพิ่มคี35 เปอร์แทน3ได้จากอาวุธ อาวุธที่ผมยังไม่ได้ craft ก็คือตัวนี้ ก็เพิ่มคีไปอีก10 เปอร์ ซึ่งให้เพื่อนด้วยพวกเนี้ย ซึ่งมัน buff คีให้เพื่อนเนี่ยถือว่าดีมากกังฟูเนี่ย ดังนั้นผมเลยคิดว่า 70% ของผมเนี่ยตอนเนี้ยไอตัว 70% ตอนเนี้ย มันพอแล้ว ดังนั้นผมเลยหยุดที่จะอัพคริก่อน แต่ถามว่าในอนาคตจะอัพไหมอัพ แล้วผมไปลงที่อะไร ผมไปลงที่พลังโจมตีต่อ พลังโจมตีเนี่ยทำไมผมถึงไม่ลงพลังโจมตีตรงตัว base พื้นฐานมันให้เต็ม เพราะว่าตอนเนี้ยผมค่อนข้างที่จะมีพลังโจมตีค่อนข้างเยอะแล้ว ผมเลยเลือกที่จะไปลงแบบเป็นเปอร์เซ็นต์ก่อนที่เลเวล200 นะ ดังนั้นยิ่งเราสามารถดันของ <laughs> ที่เป็น ATK พื้นฐานเราเนี่ยไอ้ตรงเนี้ย พลังโจมตีเนี่ย 4,400 เนี้ย ยิ่งดันได้มากเท่าไหร่ ไอ้ตัวผลเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะยิ่งส่งผลกับเรามากเท่านั้น ดังนั้นเมื่อเราคิดว่าเราสามารถดันได้เยอะพอเราก็มาลงที่ไอ้ตัวพลังแฝงอันนี้ได้เลย อันนี้สำหรับสายโจมนะ ส่วนสายป้องกันก็ตามที่เห็นเลยคนละอย่างกันเลย มันก็จะเป็นป้องกันสกัดกั้นเลือดเนี่ยเน้นป้องกันกับสกัดกั้นก็ได้อย่างที่ผมแนะนำป้องกันสกัดกั้นนะ เพราะอะไรสกัดกั้นเนี่ยมันจะช่วยให้เวลาเราโดนโจมตีเนี่ยมันจะลดลงมากกว่าครึ่งหนึ่งอีก ถ้าค่าสกัดกั้นเราเยอะ <coughs> สมมติโดนโจมตี 10,000 มันอาจจะเหลือแค่ประมาณ 2,500 ประมาณนี้นะ แล้วก็มีอะไรอีก เดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่งในเรื่องของ skill ของกังฟูนะ เคสวิชาเสริมผมไม่ได้ลงที่กระทืบนะ ผมไปลงที่กำปั้นเพราะเวลาเพื่อนยกเนี่ย ถามว่าต่อยธรรมดาใช้ skill กับไอ้ต่อยแบบเนี้ยไอ้นี่ได้แรงกว่านะผม test มาแล้วครับเลเวล20เนี่ยแรงกว่าเยอะเลย แล้วก็ฮงมุนไม่มีอะไรในส่วนนี้ทุกคนจะทำเหมือนกันอยู่แล้ว ดังนั้นไม่หวังว่าน่าจะไม่มีปัญหาเนาะในเรื่องของการอัพ เดี๋ยวเพิ่มอีกนิดนึงในเรื่องของการ set skill auto สำหรับบางคนแต่ผมไม่แนะนำนะ ไม่แนะนำให้เล่น auto เวลาเราจะไปลงดันกับเพื่อนดันใหญ่ๆ แต่ถ้าดันน้อยๆเนี่ยเรา set skill auto ได้สำหรับบางคนเนี่ยยังไม่รู้ว่าควรจัดยังไงเนี่ยเวลาการจัดเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างที่ผมบอกผมจะเปิดด้วย skill นี้ใช่ไหมครับผมจะต่อด้วย skill นี้คือเจาะเกราะก่อน แล้วก็เตะเสร็จปุ๊บมาที่ skill นี้ skill นี้เจาะเกราะอีกรอบนึงแล้วค่อยเตะ แล้วค่อยถ้าเราจะงัดต่อแล้วค่อยงัดแต่ว่าความจริงผมจะไม่ค่อยใช้อันนี้แล้วก็เรียงแบบนี้ เสร็จปุ๊บเปิด ulti แล้วค่อยไปหน้าต่อไป อันนี้ผมขอยกเลิกแล้วกันนะแล้วค่อยมาที่อันนี้ buff เตะปุ๊บแล้วค่อยไปอันนี้หรือสำหรับบางทีผมจะใช้วิธีแบบนี้ ผมจะ buff เสร็จปุ๊บผมใช้อันนี้ก่อนถ้าสมมุติในกรณีที่ว่าไอตัว debuff ข้างบนที่เราทำใส่บอสเนี่ยมันกำลังจะหมดแล้วผมต้องใช้อันนี้ก่อนแล้วค่อยต่อด้วยอันนี้กับอันนี้ นะอะไรประมาณนี้แหละ แล้วเราก็กดตกลงถ้าเราเซตเสร็จแล้วประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้เรื่องคลิปของกังฟูน่าจะประมาณนี้นะ หวังว่าคงได้ความรู้ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆนะครับสำหรับวันนี้พอเท่านี้ครับสวัสดีครับ